ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้ ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาเล่าให้ฟังในเรื่องจานบินและมนุษย์ต่างดาว อาตมาเพียงแต่ฝันไปในตอนตีสี่คืนวันหนึ่ง ฟังให้ดีๆนะ อาตมาฝันไป คือได้ฝันไปว่าอาตมาได้ขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ขึ้นไปหาพระอินทร์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไปนมัสการพระเจดีย์จุฬามณี เป็นพระเจดีย์อินทนิลมณี ประดับด้วยทองคำและแก้วเจ็ดประการ สูงถึงแปดหมื่นวา มีกำแพงสีดอกบวบ เป็นประกายแวววาว ล้อมรอบทั้งสี่ด้าน ด้านละหนึ่งแสนหกหมื่นวา ประดับด้วยธงประดากซึ่งเป็นธงผืนห้อยยาวลงมาอย่างธงจระเข้ รวมทั้งธงชัยและกลดชุมสายผ้าตาดทอง มีสายห้อยระย้าอยู่รอบๆ มีเทวดาดีดสีตีเป่าเครื่องดุริยางค์ดนตรีสวรรค์บำเรออย่างไพเราะนักหนา ถวายบูชาพระเจดีย์จุฬามณีอยู่ตลอดเวลา พระอินทร์และเทพบุตรเทพธิดา สาวกบริวารจะเสด็จไปนมัสการพระเจดีย์นี้มิได้ขาด ที่พระเจดีย์จุฬามณี พระพุทธเจ้ากับพระอรหันตสาวกจำนวนมากมาย ได้เสด็จมาพอดี อาตมาได้กราบอภิวาทพระพุทธองค์ และพระอรหันต์ทั้งหมด อ้อ ก่อนที่จะได้ขึ้นไปที่พระเจดีย์จุฬามณีนั้น มีอยู่คืนหนึ่ง ขณะที่อาตมาสอนกรรมฐาน ให้ศรัทธาญาติโยมอยู่นั้น มีใครคนหนึ่งได้ถามว่า มนุษย์ต่างดาวมีจริงหรือจานผีหรือจานบินมีจริง หรือเป็นเพียงภาพลวงตาในท้องฟ้า ทีนี้เมื่ออาตมาขึ้นไปกราบพระพุทธเจ้าที่พระเจดีย์จุฬามณี พระพุทธองค์ได้ถามดักใจอาตมาว่าสงสัยเรื่องจานบินหรือ อาตมาได้กราบทูลตอบไปว่าสงสัยมากแต่ไม่กล้ากราบทูลถามด้วยเกรงจะเป็นเรื่องเหลวไหล พระพุทธองค์ได้บอกว่าเรื่องอย่างนี้เป็นความรู้ถามได้ไม่ใช่เรื่องเหลวไหล จานผีหรือจานบินที่ชาวโลกเราได้เห็นกันนั้นมาจากดวงดาวสองแห่ง แห่งหนึ่งเป็นดาวเล็กๆอยู่ใกล้ดาวพระศุกร์ไปทางซ้ายเล็กน้อย ดวงดาวนี้มีชื่อว่าจามรทวีป โคจรอยู่ในจักรวาลเดียวกับโลกของเรา จานบินที่มาจากดวงดาวจามรทวีปเป็นจานบินไม่ใหญ่โตอะไร มีขนาดสูงประมาณสี่เมตร มีสีเขียวๆ ใช้เวลาบินจากดวงดาวจามรทวีปมาอย่างโลกของเราแปดชั่วโมงก็ถึงแล้ว ระยะทางเป็นแสนๆโยชน์ นักวิทยาศาสตร์ทางด้านดาราศาสตร์ หรืออวกาศยังไม่รู้จักดวงดาวนี้ อาจจะมองข้ามไปเพราะนึกว่าเป็นเพียงดาวเล็กๆไม่มีความสำคัญอะไรแต่ความจริงมีความสำคัญมากผู้คนพลเมืองของดาวดวงนี้มีความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาการมากมาย พระพุทธองค์ทรงมีเมตตาพาอาตมาไปที่ดวงดาวจามรทวีปเมื่อไปถึงก็แปลงร่างเป็นชาวบ้านจามรทวีปธรรมดาไม่ให้พวกเขาสงสัยว่าเป็นพระมาจากโลกอื่น เมื่อแปลงร่างเป็นคนธรรมดาแล้วก็พากันนั่งอยู่ใกล้ๆประตูใหญ่ทางเข้าออกเมืองจามรทวีปน่าสังเกตว่าตามพื้นดินที่นี่มีเพชรมีแก้วมณีสีต่างๆงามแพรวๆอยู่กลาดเกลื่อนเต็มไปหมดเป็นของไม่มีค่าอะไรสำหรับชาวจามรทวีป จะมีบ้างที่เอาเพชรนิลจินดาเหล่านั้นไปประดับตามโต๊ะเก้าอี้หรือไม่ก็พวกเด็กๆเอามาขว้างปากันเป็นที่สนุกสนานขณะที่พากันนั่งอยู่เงียบๆที่ข้างประตูเข้ามหานครนั้นพระพุทธเจ้าได้บอกว่าประเดี๋ยวจะมีผู้หญิงเดินออกมาจากในเมือง ต่อมาก็มีผู้หญิงเดินออกมาจริงๆแต่ละคนรูปร่างหน้าตาเหมือนชาวมนุษย์โลกเราดีๆนี่เองแต่ผู้หญิงชาวดวงดาวจามรทวีปสวยมากผิวขาวผ่องใสเนื้อเต็มแน่นไม่เห็นเป็นปุ่มข้อกระดูกคือข้อศอกก็ดีข้อมือก็ดีหัวเข่าก็ดีตาตุ่มข้อเท้าก็ดีจะกลมกลึงไปหมดมองไม่เห็นมีปุ่มนูนของกระดูกเลยคล้ายไม่มีกระดูกอย่างนั้นแหละแต่ความจริงน่าจะมีโครงกระดูกจึงจะทรงร่างอยู่ได้เพียงแต่กระดูกไม่ปรากฏให้เห็นเท่านั้น เครื่องแต่งตัวของผู้หญิงชาวดวงดาวจามรทวีปจะออกแปลกตาเพราะพวกเธอนุ่งกางเกงรัดเหนือเข่าเสื้อแขนสั้นรัดแขนสีเขียวๆมีลายทางดิ่งลงพวกเธอมองเห็นพวกเราก็ยิ้มยิ้มแต่ไม่พูดอะไรสักคำนิสัยใจคอของพวกจามรทวีปทั้งหญิงและชายมีพรหมวิหารสี่สูงมากเป็นพลเมืองที่ดำรงตนอยู่ในศีลธรรมไม่มีอาวุธร้ายสำหรับประหัตประหารกันมีวิทยาการก้าวหน้าทันสมัยเหนือกว่าโลกมนุษย์เราหลายร้อยหลายพันเท่า นักวิทยาศาสตร์ของเขาสามารถขี่จานบินได้ทั่วสากลจักรวาลการที่ชาวดวงดาวจามรทวีปขับขี่จานบินมาเที่ยวโลกเราอยู่บ่อยๆก็เพราะโลกของเราเป็นเส้นทางผ่านไปมาของพวกเขาหมายความว่าพวกเขาชอบท่องเที่ยวมากอยากเที่ยวไปทุกแห่งในจักรวาลจานบินของพวกเขาชอบแวะไปแถวสหรัฐอเมริกาและทวีปยุโรปอยู่บ่อยๆก็เพราะเห็นว่ามีการปล่อยดาวเทียมปล่อยจรวดอะไรต่ออะไรอยู่เรื่อยจึงคิดจะติดต่อด้วย การที่พวกเขาร่อนจานบินลงจอดในโลกแล้วจับเอาคนไปนั้นเป็นการจับเอาตัวไปเข้าเครื่องตรวจสอบอารมณ์จิตและส่วนประกอบของร่างกายอวัยวะต่างๆเมื่อตรวจสอบแล้วก็รู้ว่าชาวโลกมนุษย์นี้มีจริตอารมณ์มีตัณหาความโลภอยู่มากเหลือเกินโลภมูลจิตในขันธสันดานของชาวโลกนี้เองทำให้ชาวโลกไม่ก้าวหน้าทางพลังจิตเหมือนพวกเขาซึ่งเป็นมนุษย์ต่างดาวเนื่องจากตัณหาโลภมูลจิตใจของพวกเขามีน้อยทำให้มีพลังจิตสูงสามารถใช้พลังจิตติดต่อกันได้ไกลๆในระหว่างดวงดาวต่างๆโดยไม่จำเป็นต้องใช้วิทยุเลยดาวอีกดวงคือดาวพระศุกร์นั้นบางแห่งร้อนจัดมากสามารถหลอมละลายแท่งเหล็กใหญ่ๆได้ในพริบตานักวิทยาศาสตร์ชาวโลกเราบอกว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอยู่บนโลกดาวพระศุกร์เลยเพราะร้อนมากแต่ความจริงมีบางแห่งมีผู้คนอาศัยอยู่อย่างเจริญก้าวหน้าทางวิทยาการพอๆกับผู้คนในดวงดาวจามอนทวีป บนดาวพระศุกร์มีภูเขาหัวโล้นอยู่แห่งหนึ่งกว้างใหญ่มากเป็นแดนที่ร้อนจัดแต่ถัดไปอีกที่หนึ่งกลับเป็นเขตแดนหนาวมากมีหิมะเต็มไปหมดไม่มีคนอาศัยอยู่ก็จะมีแต่สัตว์ขนยาวชนิดหนึ่งอาศัยอยู่ถัดมาเป็นแดนอบอุ่นมีต้นไม้หนาแน่นมีสัตว์ป่าอาศัยอยู่มากมายหลายชนิดส่วนทางด้านทิศที่ดวงอาทิตย์ขึ้นนั้นเยื้องไปทางซ้ายไม่มากชาวดาวพระศุกร์เรียกว่าแดนสูตูเป็นแดนที่เจริญรุ่งเรืองในทุกด้านผู้คนอาศัยอยู่หนาแน่นผู้คนชาวดาวพระศุกร์ในแคว้นนี้มีผิวคล้ำรูปงามคมสันจานบินของพวกเขาสูงประมาณสิบเมตรมีสีเหลืองใช้เวลาเดินทางมาอย่างโลกสิบเจ็ดชั่วโมงก็ถึงแล้วในจานบินดูแล้วไม่เห็นมีอะไรนี่มีลูกกลมๆใสๆเป็นแหล่งพลังงานอยู่อย่างเดียว น้อมกราบในครูบาอาจารย์หลวงพ่อพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีลิงดำขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ